ครับ ก็ตามประเพณีนะครับก่อนที่จะกล่าวคำถวายผ้ากฐินนั้นก็จะต้องขออัญเชิญเทพยุดาอารักษ์ทั้งหลายนะครับเข้าสู่ ร่วมพิธีการนะเพื่อเป็นสักขีพยานในการที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก็ได้ร่วม ถวายกฐินกันนะครับ ปริตวานาเมตังสเมตาพทัน ตา อวิกิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจารุเปกิริสิขารตเต จันทริเค วิมา นี ทีเประเทจักขาเวคารุวนาคณะ ระเต วัฏทุมหิเขเตภุมาจายัน ตุ ธัมมสวนกาโร อายัม พทัน ตา ธัมมสวนกาโร อายัมพทัน ตา ธัมมสวนกาโร อายัมพทัน ตา ข้าแต่เทพยุดาอารักษ์ทั้งหลายที่ปกป้องคุ้มครองรักษาอยู่ในอาณาเขตแห่งนี้หรือว่าที่อยู่ณป่าเขาลำเนาไพรทั้งหลายจงได้รับรู้และมาร่วมเป็นสักขีพยานในการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ร่วมบุญร่วมกุศล เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ในการถวายผ้ากฐินในครั้งนี้ขอเทพยุดาอารักษ์ทั้งหลายจงรับรู้เห็นเป็นพยานด้วยในกาลครั้งนี้ด้วยเถิด